สวัสดีครับกับดอกฟินครับช็อตเด็ดมวยเต็งมวยไทยเจ็ดสีประจำอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้ตัวที่หนึ่งไปที่ชันไนเปอร์ติดดาวไปตัวที่สองไปที่เจ้า ติ๊กตอกติ๊กตอกสมิงเดชนะครับแล้วก็ตัวที่สามไปที่เจ้าไทยวันนี้ติดดาวไปสามตัวครับชันไนเปอร์เจ้าไทยแล้วก็สมิงเดชกับดอกฟินหัวใจมวยไทยภาคให้เข้าชี้เป้าให้รวยเราช่วยท่านได้นะครับภาคสดทุกวันนะครับภาคสดราคาต่อรองทุกวันเลยแล้วมวยสามยกมวยเด็กวันจันทร์ภาคนะครับแล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู เอส ภาคนะครับแล้วก็ ศึกวันลุมพินีภาคทุกวันศุกร์นะครับยืนหนึ่งคนเดียวมาตลอดนะครับแล้วก็ รายการ วันไฟไนท์นะครับที่จะถึงวันเสาร์ที่แปดนี้ก็ภาคนะครับวันเสาร์นี้มวยงดทุกช่องนะครับวันนี้โทรเลยครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สาม สอง เก้า เก้าวันนี้มีมวยห้ายกที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับ ก็
ก็พี่ชอบไง
อ่า
เอา
นะครับที่มวยไทยเจ็ดสีส่วนน้ำเนินที่สามยกนะครับสามยกโอเคครับ
ชอบไง
นะครับโอเค
เอาเอา
อ่านะครับ
เอาดอลฟินไม่ได้แล้วเขาลงยังไม่ลงไป
ลงไปแล้วเพิ่งเข้ามาอ่ะโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ